สนับสนุนโดยร้าน Xo Zone ร้านสุ่มเผ่า V สี่ ผลถาวร เกมพาร์ทของที่เกลือสุดได้โทเค็น โทเค็นก็สามารถเอาไปแลกของได้ กดที่แลกของโทเค็นแลกของได้ตามนี้เลย แถมผู้ใช้งานอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าใครสงสัยอะไรสอบถามใน Facebook เขาได้ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาหาหนึ่งหางนั่นเองหนึ่งหางน่าจะโหดที่สุดนะคิดว่านะครับตอนนั้นพี่ stream ใช่ไหมเขาบอกว่าหนึ่งหางโหดมากโหดว่าอาไททันเป็นลิงลิงทองอะไรประมาณเนี้ยแต่หนึ่งหางนี่หายากนะครับทุกคนตีไปร้อยๆตัวก็ยังไม่ได้นะแต่พี่ได้เฉยนะทุกคนเป็นอะไรที่โคตรโหดอันตรายเกินดวงพี่ดีจัดเลยแบบนี้ทุกคนคือคลิปนี้พี่จะขึ้นอ่าหนึ่งหางขั้นที่สามพอดีเลยนะทุกคนตอนนี้ ในกระเป๋าพี่ มีหางทั้งหมดเก้าอันพอดีก็รอเกิดนะครับมันจะเกิดทุกๆประมาณสี่สิบนะเช่นนะครับเที่ยงสี่สิบบ่ายหนึ่ง สี่สิบอะไรประมาณนี้ทุกคนลงท้ายด้วยสี่สิบนะครับเพราะมันจะเกิดนะหนึ่งหางนะทุกคนก็อย่างแรกเลยนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆนะสักห้าสิบไลค์ร้อยไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับช่วงนี้ไลค์น้อยมากเลยนะครับก็ฝากกดติดตามทีนะครับทุกคนอย่างแรกนะครับก็ต้องมาเกาะทะเลทรายนะคือเกาะข้างๆนี้นะมันเป็นทะเลทรายนะครับก็คือต้องตีบอสตัวนี้นะไอ้บอสอ่าเป็นบอสหนึ่งหางนะครับประมาณนี้เลยแล้วมันก็จะได้อันนี้มานะครับปึ้ง คือน้องต้องได้อันนี้ก่อนนะครับถึงถึงจะแปลงร่างเป็นหนึ่งหางได้นะเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นหนึ่งหางนะอันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับก็คือมันจะทำภารกิจต้องรับภารกิจนะสมมติถ้าน้องมีอันนี้แล้วปุ๊บคือรับ quest นั่นเองนะน้องก็ต้องมาทางนี้ก่อน นี่น้องมาทางนี้เลยครับนี่เห็นปะนี่ตรงนี้เลย น้องต้องไปคุยกับท่านอาจารย์นี้คนนี้ก่อนนะท่านอาจารย์ขอเรียกว่าท่านอาจารย์โกลาเหรอเออ ท่านอาจารย์โกลาเหรอประมาณเนี้ยแล้วก็กดคุยนะครับกดคุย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 คือมันจะให้ต่อยเนี่ยไอ้ต่อยไอ้เนี้ยห้าร้อยครั้งแล้วก็จักระห้าร้อยครั้งแล้วก็เกาะห้าร้อยครั้งประมาณนี้ครับถ้าน้องทำอันนี้เสร็จมันก็จะเป็นขั้นที่สองนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูอา skill ของขั้นที่หนึ่งก่อนนะคือ skill ตัวแรกคือตัว Z นะครับมันจะเป็นคำรามนะเห็นป่ะเป็นคำรามมึงว้าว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 อันที่สองก็คือเหมือนกระโดดอะตุ้มเหมือนแบบทุบเอาเอามือทุบนะครับไอไอไอมือ โคตรน่ากลัวเลยว่ะทุกคนเนาะขั้นที่หนึ่งโคตรน่ากลัวจริงเดี๋ยวเราไปดูขั้นที่สองต่อดีกว่าขออนุญาตไปใส่ขั้นที่สองนะครับขั้นที่สองมันก็เป็นนี่มันเป็นหางเดียวนะถือว่าเท่นะนี่เป็นหางเดียวเลยครับทุกคนเท่ไหมโคตรเท่ก็คือมันจะเป็นคำรามนะเหมือนเดิมครับตัว Z เป็นคำรามเหมือนจะโหดขึ้นนะแล้วก็ตัวอันนี้มันก็เป็นจะทุบนะครับมันจะเพิ่มมาคือตัว C นั่นเองนะตัว C เหมือนแบบมันชาร์จพลังได้นะเห็นไหมโอ้มีหลายสีมากแล้วก็ทุ่มเลยครับ ตุ้ม กระเด็นเลย <laughs> ตุ้มกระเด็นอะยังโหดเลยทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นที่สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเอาขั้นที่สามกันนะครับ ขั้นที่สามนะครับมันต้องหาหางสิบหางนะ เดี๋ยวพาไปหางนะครับ ก็คือตีบอสเนี่ยบอสที่กำลังจะเกิดนะครับ อีกประมาณหนึ่งนาทีก็จะเกิดละเนี่ยต้องหาหางสิบหางนะ ตอนนี้พี่ได้เก้าหางแล้ว เดี๋ยวรออีกหนึ่งหางนะครับ เพราะรอบอสเกิดพอดีนะครับ มันใกล้เกิดแล้วทุกคนอีกยี่สิบวินะครับ เดี๋ยวเราชาร์จพลังก่อนดีกว่า ขั้นที่สองชาร์จพลัง นี่อันนี้คือชาร์จพลังได้นะ โคตรแรงอะ skill นี้แรงมากๆทุกคน คือตอนนี้พี่หวังว่าขอให้ได้หางอีกหนึ่งหางนะ ก็จะแปลงร่างเป็นขั้นที่สามแล้วทุกคน ขอให้ได้เถอะเพียง เดี๋ยวรอก่อนทุกคน น่าจะอีกสิบวินะเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งยิงตุ้ม ตึ้งเอ้ยเอาพี่กดผิดคำรามเฉยเลย แนะนำว่าให้เล่นสายดาบก็ดีนะ เอาไว้ตีบอสตีอะไรประมาณนี้นะทุกคน คำรามใกล้ๆเลยนี่อ่ะเจอคำรามโอ้ไม่ได้เฉยเลยอ่ะพี่ไม่ได้ห่างว่ะทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้บอสหนึ่งหางกำลังจะเกิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อีกหนึ่งหางหรือเปล่านะก็เป็นกำลังใจให้พี่กันกดไลค์ให้พี่ทีนะทุกคนคลิปนี้ลงทุนมากคลิปนี้ถ่ายประมาณสองชั่วโมงอ่ะทุกคน <laughs> ถ่ายสองชั่วโมงเพราะหาหนึ่งหางอ่ะอีกหนึ่งหางเองฮะขอได้ไหมอ่ะอีกหนึ่งหางเองเนี่ยจะได้ครบสิบหางนะก็จะกลายเป็นขั้นสามนะไม่รู้จะเท่แค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงทุกคน มาทุกคนต่อครับทุกคนเราตีเลยดีกว่าปึ้งปึ้งปึ้งไม่ทำสันเสียเวลาตี ตีอุ้ยครึ่งหลอดอะทุกคน skill มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอโคตรแรง คำราม นี่เจอคำรามมาดิเจอคำรามมาดิ ได้แล้วครับทุกคนเย้ได้มาแล้วเดี๋ยวเราทำการเป็นขั้นสามมันดีกว่า แล้วก็มาคุยกับอันนี้ต่อครับ โกลานะครับอาจารย์โกลาของเรา ปึ๊บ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 คุยเรียบร้อย ครบสิบแล้วแล้วก็ส่ง quest เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันในกระเป๋ากันว่าจะเป็นยังไง นี่ได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นขั้นสามกันทุกคนในสามในสองหนึ่ง เย็ดอย่างเท่ เฮ้ยเท่เกินทุกคนดูดิ <laughs> เท่จัดเลยอ่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่าพวก skill นะ skill V มาเพิ่มนะทุกคน skill V มาเพิ่ม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขั้นสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหได้ยากนะเว้ยทุกคนจริงๆอ่ะ หางหนึ่งนี่ได้ยากนะการแปลงร่างเป็นขั้นสามอ่ะได้ยากจริงทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี